ก็คือโยมโยมมาขอพรมาเปิดโชคเปิดลาภนี่ก็บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนี่ยคนยังเต็มอยู่ หอยซองเป็นไงนี่ฮะ
<laughs> ส่งเลข
ฮะ ซองเลขปู่องค์ดำนี่นะ
ค่ะโอ้ยงามค่ะ
โอ้ปู่องค์ดำให้ยังเนี่ย
สองแปดสามค่ะ สองแปดสามค่ะ
โอ้ปู่องค์ดำให้สองแปดสามอันนี้เช่ามาเมื่อวานนี่นะโอ้โหสวยมากเลย อ่านี่ก็โยมนะอันนี้ขนาดบ่ายสามแล้วนะมาตั้งแต่เช้านะโยมเนี่ยอ่าโยมโยมก็มารอโอ้โหลงอ่ายันลงตั้งจิตอธิษฐาน อ่าปู่องค์ดำนะเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีนะเดี๋ยวให้โยมโยมได้ดูก่อนชมบารมีปู่องค์ดำก่อนอ่า อ่าปู่องค์ดำเนาะอ่าหันหน้ามาปู่องค์ดำปู่องค์ดำอ่า ขอโชคขอลาภเด้อปู่องค์ดำเด้อโชคดีร่ำรวยเด้อปู่เด้อ อ่า เฮงๆรวยๆเด้อ